รถแข่งหมายเลข 245 ในรุ่น C72 นะเราเรียกหลายหนแล้วนะขึ้นมาพบในสนามเวลานี้ รถแข่งหมายเลข 245 ในรุ่น C72 นะขึ้นมาพบในสนามด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ National Geographic อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีแมลงปอครับ เราเอาแมลงปอมาเข้าฉากอีกแล้วนะครับ แม่วันนี้เราใช้พ็อปเยอะมากเลยนะฮะ อ่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่การแข่งขัน Toyota Racing Car สนามที่ 3 ครับ นี่ฮะสนามที่ 3 นะครับ ดูเป็นไงฮะเมื่อกี้เป็นไงฮะ อาราเล่ The Series สนุกไหมฮะ สนุกนะครับ โอ้มี FC เข้ามาครับ โอ้โห พี่น้องต่อฮะ ASW Racing นะฮะ FC พี่ป๊อป โอ้โห ขอบคุณมากครับต่อ ผมนานๆจะมี FC จากเขาคนนึง นะฮะ พูดจนเสียงแหบแล้วฮะ นะครับ ในต่อนี่เขาก็มีกล่องฮะทำกล่อง ASW Balance ไฟซิ่งนะครับ ใครที่ อยากลองใช้ลองไปดูครับ แล้วก็อะไรนะ ต่อมีอะไร Speed Oil นะครับ วันนั้นในต่อก็เอามาให้ลองใช้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่น้องนักแข่งหลายคนครับที่เอาผลิตภัณฑ์มาให้ลองใช้นะครับ ไม่ว่าเป็นพี่ตีดูบักนะครับ ก็แว็กซี่รถแกนี่แบบเงาวิ่งเลย นะครับ ดูแลเครื่องหนังดีๆกับแว็กซี่ของพี่ตีนะครับ แล้วก็ คุณโน้ตครับ จัดไวตามิลทูโกมา2กระป๋อง เอ้ย2ขวดครับ ไวตามิลทูโกขอบคุณคุณโน้ตครับ จากไวออโตโมทีฟลิควิดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนักแข่งหลายๆคนครับ ตะเยาวราชนะครับ ที่ยังนึกถึงกันนะครับ เอาเกาลัดมาให้ทานนะครับ ใครไปเยาวไทยที่ชอบทานเกาลัดนะครับ ก็ตะเยาวราชได้เลยนะครับ หอมอร่อยฮะ มันทุกเม็ดฮะ <laughs> พอพูดคำนี้แล้วมันจะแปลกๆนะ มันทุกเม็ดนะฮะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ เป็นการแข่งขันในรุ่น C14 ครับ แล้วตอนนี้ผมเห็นเขามอบรางวัลอยู่นะครับ ไม่มี เห็นมอบรางวัลเป็นการมอบรางวัลของพี่น้องนักแข่งในรุ่นน่าจะเป็น 472 ป่ะ ของเจ้าปอมนะครับ กับตุ่มติ่มด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่
เอาละครับมารายงานตัวแล้ว
ครับ นี่ฮะ
C14 รถแข่งทั้งหมด 10 คัน
ครับ เป็นรุ่น10 คันนะครับ C14 ครับ เป็น over 1,500 under 1,500 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
รถกำลังเข้า grid start กัน
ก็ทักทายครับพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามาชมนะครับ แฟนๆรายการทุกคนนะครับ ดูจากที่ไหนอย่างไรครับ เข้ามาครับ นี่ฮะอุดรชัดเจนครับพี่โมสวัสดีพี่น้องชาวอุดรด้วยนะครับ
อุดรขอนแก่นไปบุกมาแล้วฮะ
ครับ โอ้นี่สาวๆจากไว้จ้ะเพราะรักรถจึงยอมไว้ใจนะครับ
ไว้ใจ ขอฝากใจไว้ได้ไหม
Automotive Liquid นะคุณผู้ชมอย่าเห็นอย่างนี้ฮะเธอสามารถบินได้นะฮะเธอใส่ชุดอย่างนี้นะฮะเป็น power นะฮะ นี่ฮะคุณปอนนะฮะจะเห็น นะแพรไปดูเนี่ยนะคนถือธงนะฮะเดินผอมทั้งวันแล้วนะฮะ คุณปอนนะครับ
ขยันจริงๆดีดดีด
<laughs> ขยันจริงๆแกขยันจริงๆนะแก ดีแกจะเดินไปดูตรงนู้น รุ่นนี้ก็วิ่งมาดูตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
รถแข่ง10 คัน
เดี๋ยว ขอนแก่นหนาวมากปัดจริงดิคุณไฟแดงเลสซิ่งขับบอกว่าขอนแก่น
ใครคิดว่าตัวเองดูไกลที่สุดอยู่ที่ไหนพิมพ์มาหน่อยสิ
ฮะ อุดรธานีดูพิตตี้ชัดแจ่มเลยครับ <laughs> แหม เข้าใจดูนะเราคุณ TP Virgin เมื่อกี้เห็นมีใครบุรีรัมย์ก็มานะครับ
เดี๋ยวเราจะไปจัดแข่งกันนะบุรีรัมย์สนามช้าง
FC อุ้ย นี่ครับพี่ตีเขามี FC เต่าแว็กซี่ครับคุณเอ็ดโด นะฮะ สิริพงษ์นะฮะ98สู้ๆสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับคุณบุรินทร์นะฮะ
ฮะบุรินทร์ดู
ศรีละ ใช่ครับ บุรินทร์ครับ
โอ้โหผมชอบเป็น FC เขาเลยนะเนี่ย
แน่เหรอ
เพลงครับ
แหน่
บุรินทร์บุญวิสุทธิ์
แล้วโหย ใช่เหรอวะนั่งรถมาด้วยกันเปิดแต่90นะศรีราชาครับชัดเจนครับ ขอบพระคุณทีมงานครับที่ถ่ายทอดสดให้ทางบ้านได้รับชมโอ้เป็นไงฮะฟังแล้วเป็นไง ฮะทีมงานตากล้องครับนี่ฮะปุ่มภาพสวยๆต้องชมเขาเลยครับให้เครดิตเขาหน่อยครับพี่โม
จาก V6 นะฮะ
V6 นะครับ
V6 Amazon นะฮะ
คนสวิตนี่หน้าตาดีนะครับ
เอาละครับรถแข่งหมายเลข5ครับธนพลนะฮะธนยาพร
สวัสดีครับธนพลอุ้ยมีอะไรเนี่ยอ๋อร้องคาราโอเกะในรถด้วยเหรอมีไมค์
ฮะ
ติดไมค์ที่หมวก
เขาไว้สื่อสาร
เอาเหรอโถ่ผมแม่งกันนี่ก็นึกว่าร้องคาราโอเกะ
ไว้สื่อสารกับดาวเทียมไทยคม
เอาเหรอนึกว่าแบบแม่งอารมณ์ดีร้องคาราโอเกะในรถอะไรเงี้ยนะ
หมายเลข47ครับพิรศักดิ์ชัยกุลงามดีสิงห์เอล
นี่ครับ สวัสดีครับพี่
อย่าล้อเล่นกับพี่เขา
นะ ครับ เหมือนแบบนี้ มืดๆมานะแต่ฝั่งทะเลยังแจ่มอยู่เลยนะ
มาหมายเลข249เซียอีดิชั่นนะฮะ
ครับ
ศิลภพตั้งบุรณกุล
สวัสดีครับศิลภพครับ
เซียดิชั่นโจเซอร์วิสนะฮะพลอตเรซซิ่งทีม
เมื่อไหร่จะถอดหมวกมาให้ผม
เขียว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 หนึ่งคัน
ใครฮะใครฮะใครครับ
ใครเอ่ย มาแล้วหมายเลข
หมายเลข 40 วีรพลเปล่งปรังนี่เปล่งปรังนะ
40 ครับวีรพลเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลนะฮะ
นี่ครับที่หนึ่งนะอ้าวที่หนึ่งโอเคสู้ครับวีรพงศ์ครับชุดใหญ่ไปเปล่าวะดูหลวมๆดูอะไรห่อๆไปหน่อยนะไปซื้อชุดใหม่ไปข้างล่างเขามีขายแล้วเนี่ยของใครนะมาอยู่
ดูไหลตก หมายเลข12ครับ
ใครครับ
12อัตการสุวรรณ
โอ้สวัสดีครับพี่อัตการสุวรรณครับพี่สู้ๆนะครับพี่หมวกกันน็อกพี่สวยครับไม่ใช้บอกผมนะครับ ขอหมดจริงๆเราเนี่ย เอ๊ะอีกคันหนึ่งนี่คุ้นๆครับนี่ป๋าผม
ซูซูกิสวิฟ213
นี่ครับผู้จัดการทีมครับป๋าเราดูหน้าป๋าด้วยนี่คือสุภกิจนะหน้าบุรณะครับ
มา สุภกิจหน้าบุรณะ
ดูผู้จัดการทีมเขาหน่อยครับตากล้อง แหมไม่ยอมซูมให้ผมเลยผมจะสวัสดีใช่ป๋าลงมา
ปะต่อยืนข้างๆเหรอ โอ้ลงมาคุมเองโดยเฉพาะนี่นะครับ
นี่ป๋าสวัสดีครับป๋านี่บกมือให้กล้องนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับป๋า
เดี๋ยวให้ดูพระใหม่นะ
จาก PK ใช่ไหมครับ
ใช่ PK Racing
นี่ครับหมายเลข 7 ครับจากไว้ครับใครครับ
จากไวส์นะฮะ หมายเลข 7ครับแล้วพี่ สุขธราพิรม
สวัสดีครับแล้วพี่สู้ๆครับ ชุดสวยมากเลยครับโหถุงมือก็สวยขออีกแล้ว
นะ ขอ
<laughs> นี่จะเป็นอะไร
เฮ้ยมุมนี้
อะไรครับ
มุมกล้องวงจรปิดใช่ไหมอ๋อ
มุมใหม่มุมใหม่มุมใหม่ครับ นี่ปีนอยู่ไปนะตากล้องยืนปีนอยู่นั่นน่ะ นี่หมายเลข50ครับ
50วีรพงษ์อินทรรัศมี
ครับสู้ๆครับพี่
นี่เขาบอกรุ่นนี้กำลังมานะ Civic EF คันนี้
ครับ อ๋อเหรอฮะกลับมาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่กลับมา
เริ่มเมื่อกี้เห็นจากหน้า เขาเรียกอะไรหน้ากล้องเริ่มมีเม็ดน้ำลงมานะครับฝนอาจจะลงนะ
เหรอ
ขออย่าให้มันลงนะ
อาจจะเป็นบางมุม ขออย่าหนักแล้วกัน
ไม่แต่ตรงเนี้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมืดกว่านี้มันเริ่มสว่างแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
นะอาจจะเคลียร์ครับขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะจะได้ดูกันกีฬามันๆนะครับ
ฮะ ใครที่อยู่ทางบ้านช่วยกันปักตะไคร้หน่อยนะฮะ
<laughs> อ้าวนี่อุ้ยเขาบอกว่าป้าย1 นาทีนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงาน mechanic ออกครับผม เรามาดูครับที่ไหนชัดเจนอย่างไรบ้างครับคนดูทั้งหมด900คนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะที่จะเป็นวันพักผ่อน
กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราเป็น sport entertainment นะคุณผู้ชมนะพวกผมจะไม่ค่อยจะมีสาระอะไรมากมายหรอกนะผมก็แบบพยายามพากย์ให้มันสนุกกับเกม
จ้ะ อ่าฮะ พอเราพักเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปร้องเพลงกันอีกนะเนี่ย
ทำไมฮะ
ใช่ไหม
อะไรฮะ
เราจะเป็นคู่แข่งลุงพล
เหรอ
อ่า
ฮะ คือบางทีเราดูรถแข่งก็ผมก็ไม่ได้แบบทางการมากนะฮะ ผมทางพัทยา
นะฮะ
อ่ะ นี่ครับมาทิ้งอะไรคุณทิ้งไว้กลางทางครับ
อีกแล้ว
ตกปลาอยู่เขื่อนรัช
แล้ว
โลธรตรงไหนอ่ะ
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย
จังหวัดอะไรครับคุณปา บางร้านก็เม็ดใหญ่บางร้านก็เล็กครับอะไรอะฮะ
ผมรู้จักแต่เขื่อนรัชวิภาที่ฝนตกแล้วน้ำมันขังอ่ะ
ครับ ผมเหรอ นันทพันธ์คุณทันทพันธ์ครับสวัสดีครับ FC เบอร์5นะครับโอเคครับ ดูที่ตีธงครับเฮ้ย
ประกาศนะประกาศท่านเจ้าของรถโตโยต้าอัลฟานะครับ
ใครดูที่ตีธง
ทะเบียน5ก
เพชรบูรณ์ชัดมากครับคุณยงยุทธสวัสดีคุณยงยุทธครับอุ้ยเชียงรายชัดนะฝน
ไก่มม้า 4109 กรุงเทพเลื่อนรถออกด้วย ถ้าเจ้าของรถโตโยต้าอัลฟาสีขาว
อ๋อเชียงรายฝนตกแต่ชัดนะครับ
5 กไก่มม้า 4109กรุงเทพเลื่อนรถออกด้วย
ช่างใหญ่ไทยแลนด์ คุณธีรพงศ์ครับ
รถของท่านจอดอยู่ในเต็นท์รถแข่ง
คุณธีรพงศ์หนูซ่อนทรัพย์จากยะลาสวัสดีครับพี่น้องชาวยะลาครับ
เราอย่าจอดนะฮะ
คุณแสวงพรอินครับ FC พี่ออฟอาไทย
รถแข่งนะ หมายเลข43นะ รถแข่ง
อ๋อ
ท่าแช้ง
คุณอนุรักษ์กรรมการครับ
แดงนะหมายเลข 43เลื่อนรถของท่านออกด้วย
สวัสดีครับคุณอนุรักษ์กรรมการครับ
แข่งของทีหนึ่งนะฮะ
คุณโชคนะครับสิทธิโชคครับ FC กระบี่คมชัดมากนะครับสวัสดีครับ
ของรถ MG
คุณปาล์มนะครับคุณปาปามป่ะฮะผมอ่านผิดขออภัยนะครับ
สีเหลือง 7กไก่นเน
FC พี่เอ V6 ครับ
215 กรุงเทพเลื่อนรถออกด้วย
โหเดี๋ยวนะ
คุณก็รู้ทั้งรู้จอดอยู่ที่ที่คนอื่นแหละเลื่อนรถออกด้วย
เดี๋ยว FC พี่เอ V6 ขนาดตากล้องยังมี FC เลยเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดา นะ กำแพงเพชรชัดเจนครับโอ้โหกำแพงเพชรนี่
กล้วยตาก
ใช่ครับเพื่อนผมก็อยู่กำแพงเพชรนะฮะขายอะไรอยู่นะกะเพรานะเจ้าไปนะฮะไงก็ลองไปดูครับกะเพราซาวห้า
เอาใครอยู่กำแพงเพชรนะ
เพื่อนผม
อะไร
ก็อยู่กำแพงเพชรขายของอยู่ที่นู่นนะครับ
เพื่อนผมก็อยู่นะเป็นเจ้าถิ่นเลยมาเฟีย
เป็นอะไรครับ
ฟลุกซินเวียรู้จักกันไหมกำแพงเพชรกำแพงเพชร
อ๋อเหรอ นะฮะปาจีนบุรีชัดแจ๋วครับคุณสายันสวัสดีครับ มันมากครับขอนแก่นขอนแก่นผมมาแล้วเสียงผมขอนแก่นชัดเจนครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณไฟแดงเลสซิ่งขับครับ คุณอาร์ตบอกว่ามอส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 บางไผ่98สู้ๆโอเค
บางไผ่ก็ทีมของเจ้าเซ้งพันเทพ
ครับผม เชียงใหม่ชัดเจนครับสวัสดีชาวเชียงใหม่ครับ หาดใหญ่ชัดเจนครับคุณบุญฤทธิ์นะฮะคุณบุญฤทธิ์นะฮะฤทธิ์บัวแก้วขอบคุณครับเชียร์ทีมหมูบินทุกท่านครับจาก JMST คุณแพรวนะฮะ FC PA SRC อู่ช่างเบอร์ อู่บ้านช่างเติ้ลศรีราชาค่ะโอเค
เอาครับตอนนี้รถ safety car เข้า pit แล้วนะฮะเหลือรถแข่งทั้งหมด10คัน ไปจัดแถวให้สวยๆ กำลังเข้าสู่ทางตรงฮะ6รอบสนาม
โอเคครับรุ่นนี้ไฟดับเรียบร้อยครับออกมาแล้วครับกับการแข่งขันในรุ่นนี้ครับ 44 ครับ
414เริ่มขึ้นแล
โอ้โหแล้วมัน้แรงนะฮะบอกเลยครับในสนามนี่มันเสียงแบบเพราะจริงๆฮะ
ว ธนพลธนยาพร
ครับผม
พิรศักดิ์ชัยกุลคำดีศิรภพตั้งบุรณกุล
ครับผม นั่นแหละฮะ
แข่งกันสบายๆนะฮะ
ไปครับ
รุ่นต่อไป 438 มิตซูบิชิเตรียมตัว
เป็นไงฮะชมอยู่ที่บ้านเป็นไงฮะได้ยินเสียงไหมฮะมันไหมฮะ
ตอนนี้เสียงเข้ามาในรูหู
มันมากมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกผมหรอก นะ เอามาครับไปครับตอนนี้ครับ เอาละครับธงเขียวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันยืดระยะกันไปครับ6รอบสนามด้วยกันนะครับ
ผมว่ารุ่นนี้ไม่น่าจะมีอุบัติเหตุ
ไม่แน่ครับแต่ไม่มีดีแล้วครับผมไม่อยากให้มีหรอกครับ
นะฮะ
นี่ครับผู้นำอันดับ1นะครับ
มาละ
หมายเลข5ครับ
ธนพล
ครับตามมาด้วยหมายเลข47ครับพีรศักดิ์ชัยกลงานดีครับ
อย่าล้อเล่นกับพี่เขา
โอ้โห ครับนี่ฮะโอ้โหฉกมาเลยครับ หมายเลข5ครับโอ้โหธนพลนะฮะ ใน 1,500ครับ
ฮอนด้าครับ3ประตูอยู่ข้างหน้าแล้วเป็น Honda EK 3อยู่ที่ 2ลงในรุ่นของ
ครับ
Over 1,500ในรุ่นนี้เขาแบ่งเป็น
ครับ
Over 1,500กับ Under 1,500
อ๋อ โอ้โหวิ่งกัน1นาที15นะครับ1นาที15นะครับในกลุ่มของผู้นำครับ ก็จะมีกลุ่มของผู้ตามนะตามอยู่ไกลๆฮะอ่ะ
กลุ่มผู้ตามก็จะเป็น Under จะเป็นเครื่องยนต์ต่ำกว่า 1,500 ซีซีนะฮะก็จะมีศิรภพมีรพ
อันดับ ใช่ ต่ำกว่าใช่ครับ เนี่ยีใช่ครับ
นะฮะมีวีรพลมีสุภกิจ
ครับ นี่หมายเลข7นะฮะคุณละพีฮะเนี่ยนะฮะละพี นะครับ นี่ครับ249ครับ249นี่ศิรภพนะครับ โทโบนะครับนี่ครับ State Edition นะครับส่งเข้าประกวดครับแล้วก็หมายเลข7ครับจากไว้นะครับระพีนะฮะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่คันที่ตอนแรกมาก็สไลด์ลงมาที่รถคลีนๆหรือเปล่านะที่ขาวๆ
น่าจะใช่ใช่น่าจะใช่ครับที่เราเห็นอยู่ลาน
แล้วเพิ่งมาติดสติ๊กเกอร์
ปาร์คเฟิร์ม
มาตอนแรกขาวจั่วทั้งคันเลย
ใช่ขาวจั๊วเลยครับคันนี้นะครับ สวยนะครับรถจริงๆเขาสวยมากนะนี่ฮะมาอีกกลุ่มหนึ่งครับหมายเลข 40 ครับ
ใน PK Racing อยู่ข้างหลังนะฮะ
เอาครับมาครับมาดูสวิฟไล่กดดันหน่อยฮะนี่ครับ213ไล่กดดันหมายเลข40ครับ
PK Racing นะฮะ
พีเคโอ้โหมาเลยฮะ นี่ครับ
มาดูสุภกิจหน้าบูรณะ
นี่ครับ PK ครับป๋าต่อส่งเข้ามาครับมีทั้งหมด4คันด้วยกันนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับของทีมป๋าเขานะครับ นี่ครับ หมายเลข40ครับ อันดับที่6ครับ overall วีระพงษ์เป่งปังครับ
เอาละครับซูซูกินี่สวิฟนี่เครื่องเท่าไหร่นะ1,200กว่านะ
ใช่ครับ 1,200 มหัศจรรย์ครับน่าจะเสร็จมาแรงอยู่ฮะ คือเดี๋ยวนี้ฮะรถแบบอีโคคาร์เนี่ยครับเขาแรงนะฮะ รถแบบ1,000 ซีซีผูกเทอร์โบอะไรเงี้ยเยอะ
อ๋อที่เป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะที่เป็น 3 สูบ
ใช่ครับ
1,000 ซีซี
ถูกต้องครับ3สูบ1,000 ซีซีฮะ เยอะเลยฮะนี่ครับกองพัฒนาใช่ไหม
ทองพัฒนาธนพล
ใช่ฮะทองพัฒนานะครับ เอ้ยเริ่มยืดออกมาครับ
ครับ
หมายเลข5ครับยืดออกมาฮะ
โอ้ย
โอ้ย
ห่างกันเริ่ม2 วินะ
เดี๋ยวฮะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิม2วิเลยเหรอโอ้โหนี่ครับหมายเลข5ครับธนพลครับอันเวลาเขาดีขึ้นกว่าเดิมครับ 1.13 ครับเร็วขึ้นมา2วิเลยครับ แต่ของ
พีรศักดิ์
พีรศักดิ์ยังอยู่ที่ 1.15 ครับ
ยังเสถียรอยู่ที่ 1 นาที
เสถียรครับ
15
ครับแสดงว่าธนพลไม่เสถียรครับวิ่งเร็วไปฮะ
นะฮะ
ไปวิ่งช้าหน่อยไปเพื่อนได้ตามทัน โหเฮ้ยเสียทำไมตูดหลุมๆอย่างนั้นล่ะ249ครับ
ศิรภพ
โอ้โหใครไปตุ๋ยตูดแกวะ นะฮะ
ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะอยู่ในกลุ่มตอนที่ช่วงชุลมุนแหละฮะ
เลนแรก
ใช่ฮะ
นี่ล้อสวยๆ อีกหนึ่งแบรนด์นะฮะก็เลือกเอานะฮะ
โอ้ล้อสวยๆเยอะครับโลต้าอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนี้
โลต้านี่แต่ก่อนนี่แบบชอบมากเลยในสายฮอนด้าเนี่ย
ผมนี่ชอบเลยฮะใช่ผมนี่ดี
มีล้ออะไรหนึ่งมันเป็นอะไรทำสีอะไรก็สวยอ่ะ
ผมมีโล ใช่ครับผมมีโลต้า2ชุดนะฮะไม่รู้มีเพื่ออะไรฮะ
มันคนละสีไงแล้วแต่
อยากอารมณ์ไหนก็เปลี่ยนนะ แล้วผมให้เพื่อน
เขียวชุดหนึ่ง
ผมเปลี่ยนนะ RTM เพื่อนผมเปลี่ยนโอ้ยทำไมมันจี้ตูดเขาอย่างนั้นล่ะครับ โอ้โหหมายเลข12ครับอยู่ข้างหน้าครับแล้วแจ๊สตามครับอันดับ3กับอันดับ4ครับ เอาแล้วครับ อันดับ3กับอันดับ4ครับอันดับ3นี่หมายเลข12ครับเอาแล้วครับแจ๊สขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับอันดับ2 ครับแจ๊สไม่ไหวฮะยังแหมมันทางตรงอะนะ
อาการ อาการ แจ๊ดเอาไงแจ๊ดกด
กระแสงโค้งแล้วกันนะครับเพราะรถกำลังของเครื่องเขานะครับ
แจ๊ดเอาขอแผงลิฟต์หน่อยแล้วแจ๊ดรุ่นใหม่ๆนะเว้
เบรกลึกดิเบรกลึกๆเบรกลึกๆเบรกเข้าไปชิดๆอันนี้อีกคู่หนึ่งครับเขาแบ่งเป็นคู่ๆนะ
ย
อันนี้อันดับที่6กับอันดับที่ 7
อันนี้ก็อยู่ในคลาสของ Under 1,500 cc
ใช่ครับดูครับอันดับที่อันนี้ครับหมายเลข40อยู่อันดับ6ครับวีรพลนะครับเป่งปังนะครับตามมาด้วยหมายเลข213ครับสุภกิจนาคบุรณะครับ ซึ่งจากป๋าต่อส่งเข้ามาครับสวิฟนี่นะฮะนี่ ฟังตามตรงมันก็ยืดออกไปครับ แต่มันไม่มี นี่ครับผู้นำครับผู้นำของรุ่นนี้
ผู้นำแล้วนำเลย
ใช่ครับเข้าไปแล้ว4รอบครับเหลือ2 รอบครับ
เขาทองพัฒนาหรือกองพัฒนาไม่รู้นะ
ผมอ่านเป็น
ทองนะ
ทองนะ
น่าจะทอง
นี่ฮะ
ผ่านไปแล้ว4 รอบตอนนี้เข้าสู่
ลัดแลบแล้วเปล่า
แล้วแหละ
นั่นแหละฮะลัดแลบแล แล้วนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ ยังมีอยู่ครับกับ C38 ครับ C38 เป็นอะไรครับพี่
นี่ก็ที่ 2ธีรศักดิ์ชัยกุลงามดี
ครับผม
ก็รับป้ายร้านแลบด้วยเช่นเดียวกัน
C38 เป็นรุ่นอะไรครับพี่โม
C38 เป็นมิตซูบิชินะฮะสาวก
โอ้โห ใครที่เป็นจิต
อะไรก็แล้วแต่ Evolution นะหรือจะเป็นโค
ใช่ ก็อยู่ในนี้แหละ อ่ะมาดูกันต่อครับ คู่นี้ก็ยังไปด้วยกันนะครับ หมายเลข 12 ครับ อันดับที่ 3 overall ครับ
เขาจับคู่กันเลยนะ
ถูกต้องเขาแบ่งเป็นคู่ๆก็ตาม
อ่าฮะ
รุ่นเขาเลยฮะ ใกล้เคียงกัน นะครับ เสียดิชั่นครับ นี่ฮะ ตามอยู่ครับ สิริภพครับ
ข้างหน้าเขาเป็นอะไรเดอะฮับ
เดอะฮับเหรอ นี่ก็อีกคู่หนึ่งครับ
ตอนนี้ผู้นำนะอยู่ กำลังเข้าโค้งฮอนด้าแล้วนะฮะเดี๋ยวกล้องกำลังจับ
เหรอ ผู้นำเหรอ
ผู้นำ
มาตามเท่าทันนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ไวจัง นี่ครับมาแล้วครับเข้าสู่โค้งโตโยไทยครับ
นี่ไงโค้งฮอนด้า แล้วโค้งโตโยต้าปิดท้ายแล้วก็เหลืออีก300 เมตรสุดท้าย
นี่ฮะมาแล้วครับ แชมป์ของเราครับหมายเลข5ครับ
ธนพลธนยาพรอันดับที่หนึ่ง
ดู เป็นไงครับ
อันดับที่หนึ่ง overall แล้วก็เป็นอันดับที่หนึ่งในรุ่นของ over 1,500
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับดูกรรมการตีธงครับ เอี่ยวตัวแทบขาดครับ แทบจะลงไป
อันดับที่สองมาแล้วครับ
ตีธงต่อหน้าเลยครับ
อันดับ 2 overall แล้วก็เป็นอันดับ2ในรุ่น over 1,500ด้วยเช่นเดียวกันพีรศักดิ์ชัยกุลงามดีสิงห์เอล
นี่ครับ นี่ฮะดูการสะบัดธงครับเป็นไงครับดูข้อมือฮะเป็นไงฮะผิวไหมฮะ
3 4
เอามาแล้วแหมไม่ทัน
3รับธงไป
นี่ดูกรรมการนะครับ
อาการสุวรรณอันดับที่
นี่
4ศิรภพตั้งบุรณกุล
โอ้โหยินดีกับนักแข่งทุกท่านนะฮะ ผ่านพ้นไปครับในรุ่นนี้ครับเดี๋ยวเรายังมีอีกรุ่นต่อไปนะครับเป็น
438 Mitsubishi and my friend
ครับผม โอ้รุ่นนี้ก็จะมีรถเพื่อนๆที่ไม่ใช่มิตซูเนาะลงด้วยนะ
แต่ Mitsubishi ก็ร่วม 70-80% นะฮะ
ถูกต้องครับใครที่เป็นศิษย์เฉินหลงนะฮะดูเลยฮะรุ่นหน้าครับมาเลยฮะ และนี่ครับ กำลังจะเข้าครับ อันดับ6อันดับ7ครับแหม นี่ครับชมหน้าครับ The Winner ครับหมายเลข5ครับธนพล ธนยาธรครับ ยินดีด้วยนะครับยังไงอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับเดี๋ยวทานข้าวก็ตักข้าวมานั่งหน้าจอได้เลย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
อย่าเพิ่งวางไปไหนไปชาร์จแบตมือถือก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเรามี
<laughs>
มันๆอย่างเงี้ยให้ดูทั้งวันนะครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันดีกว่าครับ
นะประกาศนะ